สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ 157 และ 158 นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ภารกิจที่ 157 นะครับเอาชีวิตรอดได้ข้ามคืนนะครับเราเจอไคไรเดอร์ห้ามใช้ยักษ์แล้วก็เริ่มต้นด้วยตังค์3,000 นะครับผมภารกิจนี้จัดไว้ยากนะครับพี่อาร์มก็เลยต้องอัพสู้นิดนึงเดี๋ยวพี่อาร์มจะอัพแค่มงกุฎแล้วกันนะครับ มงกุฎรูปปั้นเนาะประมาณนี้ก็พอเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับสัปดาห์นี้ยากนะจัดไว้ยากนะครับ เดี๋ยวเอา skeleton ออกมาก่อนนะครับแล้วก็เอานักธนูออกมา8คนแล้วก็เป็นลุยเลยครับลุยในที่นี้นี่ก็คือเอาหอกไปทิ่มเขานะ เอาหอกไปโยนใส่เขาไม่ได้ลุยอะไรขนาดนั้นหรอกสู้ไม่ได้พี่ก็โหดพี่ก็เถื่อนมันยากจริงนะครับผม เหวี่ยงไปทีนึงแล้วก็กลับบ้านครับผม ตบหัวแล้วลูบหลังตีหัวแล้วเข้าบ้าน เราก็ปาหอกอยู่ตรงนี้แหละเอาปาหอกสิ โอเค ไป ปาเข้าไปทีละ400 400โอเค ชึก400ชึก400มันก็ตายจนได้แหละครับผมตอนนี้ ไคไรเดอร์ได้มาถึงสนามรบแล้วนะครับ เตรียมลุยเลยดีกว่า เอาไปหยอกหยอกเขาสักเล็กน้อยครับเราไม่เอาจริงหรอกเราเอาหยอกหยอกเฉยๆ มากันละ โชว์ไปก่อนหนึ่งทีแล้วกลับบ้านครับผม อาหารก็ไปยิงยิงถ่วงเวลาคนยักษ์ไว้ประมาณนั้นประมาณนี้ถอยหลังกลับไปนิดนึงแล้วหันเข้าไปยิงถ่วงเวลาไว้ครับ มันก็ไม่ค่อยจะถ่วงอะไรได้สักเท่าไหร่นะเอาใหม่เอาใหม่ยิงอีก นั่นแหละวืบให้มันตีมันตีมันตีไม่โดนหรอก นั่นแหละยิงเข้าไป โอเคประมาณนี้ครับยักษ์ก็เลือดลดไปพอสมควร หลังจากนั้นก็ ปาหอก แล้วก็ ปาหอกแล้วก็ปาหอกเข้าไปอีก ปาเข้าไปอีกไปโดนใครก็ไม่รู้ครับผม เลือดป้อมลดอย่างกับน้ำแบบนี้อ่ะเพื่อนมาช่วยแล้วครับถ้าเกิดเรานะครับผมอัพมงกุฎเนี่ยก็จะมี เพื่อนออกมาช่วยนะ ทีนี้เราก็ ปาหอกเอาปาหอกสิ นั่นแหละ400ก็เจ็บอยู่ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับผมมันต้องมีเพื่อนมาช่วยนิดนึงนะด่านนี้นะครับภารกิจนี้ ถ้าเพื่อนไม่ช่วยเลยนี่โอ้โหไม่ไหวครับพี่ยามลองละตายไปเรียบร้อยกลับเข้าบ้านนิดนึงกลับบ้านนิดนึง อย่าไปเปรี้ยวอะไรเขามากเติมเลือดเติมหอกอะไรสักเล็กน้อยครับโอเคได้หอกมาละ ไหนดูซิไคไรเดอร์ครับยืนอยู่ตรงนี้ยืนตั้งงานอยู่ตรงนี้โอ้โหไอ้พวกนี้ก็กระโดดใส่เราเหลือเกินขอโยนหอกสักทีนึงโชว์400ตายไปครับแลกกันแบบนี้คุ้มหรือเปล่าไม่น่าคุ้มอ่ะโอเค เรายืนอยู่ประมาณนี้ครับแล้วทีนี้เราก็รอให้อาร์ชิดอนของเราเยอะๆนะ เรายืนไว้เรายืนไว้ยืนค้ำไว้ นั่นแหละยืนรวบมันไว้จนกว่าอาชิดอนเราจะเยอะมากพอแล้วเราจะสามารถโจมตีไคไรเดอร์ได้นะครับไคไรเดอร์เขาจะเรียกซอมบี้มาเรียกผีผุดออกมาไม่ทันและนั่นจะเป็นโอกาสให้เราโจมตีเขาเนี่ยตอนนี้ไคไรเดอร์เริ่มเรียกออกมาไม่ทันละ เราก็กระชับพื้นที่เข้าไปเลยครับเราบังคับตัวเลือดเยอะดีกว่าตัวเลือดน้อยปล่อยมันตายไปหมายถึงสเปียร์ตอนนะเอามันน้อยทั้งคู่นี่หว่าโถ งั้นเอาตัวเลือดเยอะที่สุดแล้วกันโอ้โหเลือดเหลือไม่ได้เต็มลงเต็มหลอดอะไรเลยครับน่าสงสารเหลือเกิน โอ้โหมันก็เรียกกันมาเหลือเกินครับผีพงผีผุด แต่ตอนนี้เราสามารถตั้งรับได้แบบสบายๆแล้วนะ แล้วมีธนูบางดอกนี่ไปโดนไคไรเดอร์ด้วยนะครับนี่แหละถึงที่ของเราละ นั่นแหละครับผม เลือดไหลยังกับน้ำไคไรเดอร์ เราก็ยืนค้ำอยู่อย่างนี้แหละแทงไว้อย่าให้เขาเข้าถึงนักธนูเราได้นะครับมาละ ยิงไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่เลยนะอาซิดอนเราก็เดินวนอยู่ทางนี้แหละเขาก็เรียกซอมบี้พวกนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ปล่อยเขาเขาอยากเรียกไปก็ปล่อยเขาไป จริงๆใช้จอมเวทก็ได้นะจอมเวทก็สามารถต้านทานได้แต่ว่าพี่อาร์มเลือกเป็นนักธนูดีกว่าครับสร้างง่ายกว่า โหเรียกกันมาเยอะมาก มันก็จะมีอาชิดอนบางคนยิงนะไคไรเดอร์นะครับจบเรียบร้อย ต้องอัพถึงจะสู้ได้นะครับถ้าไม่อัพนี่พี่อาร์มยังหาวิธีชนะไม่ได้นะเล่นนานเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ชนะนะครับ สัปดาห์นี้นี่เรียกได้ว่าต้องเล่นแบบธรรมดาสู้นะไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินไม่ไหวเนาะเดี๋ยวไปดูที่ภารกิจที่158เลยครับภารกิจที่158เอาชีวิตรอดได้ข้ามคืนอีกแล้วเราจะได้เจอกับเราจะได้ใช้คิชชูนะครับหัวหน้าของกองกำลังอาชิดอน เอาชีวิตรอดได้จนกว่าคิชชูจะมาช่วยเราจะได้เจอกับกองทัพผีเดินและก็กองทัพเกาะกระดูกมากมายบังคับได้แค่อาชิดอนเท่านั้นและแน่นอนว่าภารกิจนี้พี่ยามก็ต้องใช้ skin มาช่วยนะครับพี่ยามจะใช้เป็น skin ดูดเลือดนะครับเพื่อให้คิชูดูดเลือดได้นั่นเองแล้วก็เหมือนเดิม อัพมงกุฎมาช่วยด้วยครับผม เงี้ยผมมาเอาชีวิตรอดได้ข้ามคืนกัน ฝั่งเขาจะมากันทุกรูปแบบฝั่งเราก็ต้องตั้งรับทุกรูปแบบเหมือนกัน มันไม่ทุกรูปแบบอย่างนั้นหรอก เราใช้ได้แค่นักธนู นี่ส่วนฝั่งนู้นเขาใช้ได้ทุกอย่างกลับบ้านกันครับ รอคิดชูดีกว่า คิดชูสบายใจ ใช้คิดชูแล้วสบายใจ วิ่งออกจากบ้านเราหน่อยครับ โอ้โหโดนหัวโขก ซีดซีด ไอ้พวกนักธนูมันก็ยิงเราเหลือเกินนะ เราพยายามยิงเข้าหัวให้ได้นะครับมันจะได้ damage 195 นะ ซึ่งจะทำให้การดูดเลือดของเรานี่จบจ้าบมากเราจะดูดได้เยอะมากนะครับ เจอสเปียร์ต้อนก็ ม้วนขึ้นแบบนี้ก็ได้หลบๆเข้าไว้กลัวๆเขาหน่อยความยากของมันก็คือเราจะยิงไม่ค่อยโดนหัวเขาเท่าไหร่นะครับ ถ้ามันโดนหัวได้ตลอดก็คงดีแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะยิงกันได้ง่ายๆซอสวาตายไป ผีพุ่งผีพุ่งผีพุ่ง ตายไป 195แบบเมื่อกี้เนี่ยจะดีมาก ค่อยๆสร้างนักธนูโอ้โหมากันเพียบเข้าหัว เข้าหัวบ้างไม่เข้าเลย เข้าหัวเข้าหัวไปดีมาก โอเค เข้าหัวไปสัก 2-3 ตัวก็ยังดีครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องจัดการผีคงผีคานพวกนี้ เขาจะมากันเพียบมากอย่ายำมายำมาโอ้โหมากันอีกแล้วผีผุด ผีพุ่งผีพุ่งผีพุ่งโอ้โหมากันเพียบ เราจะตายเอานะครับต้องรีบต้องรีบยิงต้องรีบยิงอย่าพูดมากแต่ก็ยังพูดอยู่ ยังไงครับ สร้างนักธนูมาด้วยอย่าลืม สร้างตลอดแต่จะยิงไปไหนแล้วเนี่ยถูกกดผิดกดถูก เฮ้ยคิชูจะตาย ไม่รอดชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วคิชูตายแล้วสวยแล้วครับคิชู ยิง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 โอ้ยไม่ไหววะ ชึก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  ชึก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 โอเค เข้าเข้าออก เราตายจะหมดแล้วเนี่ยเขาก็เกิดมาเป็นผีผุดผีเดินอะไรมั่วซั่วกันไปหมดไปครับตอนนี้เพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วเอาอัพมงกุฎมา ข้อดีมันคืออย่างนั้น แต่ก็ไม่ไหวครับมากันเพียบ โอ้โหมากันเยอะมากพลาดตรงคิดชูตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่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 คราวนี้ต้องไม่พลาด เฮ้ยยอมไปก่อน เฮ้ restart
Man the fort. Defend.
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม